สวัสดีครับ
ฟ้าเอ๋
น้องก็ออกมาแล้วครับ
ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็น พยานให้ ความรักยังไม่พร้อมนิรันดรห่วงดวงใจจากเธอไกล เพราะจน ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว น้องแก้วคงลงคอยมน จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักบท ให้น้องทนหนาว อีกปี ฟ้าเอ๋ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็น พยานให้ ความรักยังไม่คลอนนิรันดรห่วงดวงใจจากเธอไกล เพราะจน ลมหนาวพัดมา อีกแล้ว น้องแก้วคงลงคอยมน จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักจะบด ให้น้องทนหนาว อีกปี อ้าวคำมอดมัน
เอิ้นผู้ใดพ่อใหญ่
โอ้ยผู้ใดผู้ใหญ่
ไว้ก็สร้างเอาเอิ้น
เที่ยวหาพ่อใหญ่หลอดกูแล้วนะ
เอาคาถาอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คาถา
ขอให้รวยๆขอให้สวยๆยิ่งๆครับขอบคุณครับ
พ่อใหญ่ว่านี่แหม
เออคือสิมานเนาะเมื่อวานเนี่ยเนาะ
เอาธรรมดา วันที่สองเนาะ
เออ
เออหมันมาแต่วันที่หนึ่งบุญ
แม่นบ่
วันที่หนึ่งวันแรงงานแห่งชาติ
ว่าก็ว่าอยู่
หมันโศกหมันไส้หมันกันในพักผ่อนร่างกายอ้าวไปกันต่อเล่า พี่น้องที่อยู่ภายรอบๆฝ่าเข้ามาเด้อนะครับวันนี้สบู่สมุนไพรอิงออนราคาเพียงหกก้อนสิบบาท
ว้าย
โอ้โห
มาจิตเพิ่มเงินอีกสิบบาทได้สบู่หกก้อน
ได้สบู่หกก้อน
สุดยอดจริงๆ
ปกติซื้ออยู่บ้านนอกเลย
โอ้ มัวเป่าคาถามหาไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ครับผมผ่านไปเป็นการ check sound
เข้าที่เรียบร้อยแล้วอ่ะอุ๋งอิ๋งมาลูกมา
ครับ อ่าครับ
เออ
พี่น้องที่อยู่
อ่ะก่อนที่อุ๋งอิ๋งจะใส่ไม้ใส่หูเสร็จ
ครับผม
กับ สบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อนวันนี้
สบู่
อ่า
บูธงานของเราด้านหน้านะครับเมื่อสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
บ่หมดจะไหนเนาะ
แม่นบ่
บัตรราคาสองร้อยบาทท่านซื้อบัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หกก้อนสิบบาท อืม
ยางไปหาบูธงานของเขาเดว่าก็ซื้อบัตรแล้วเด้อ
เออ
เพิ่มเงินอีก
สิบบาท
สิบบาทเท่านั้น
ได้ไปหกก้อนหกก้อน
ได้ไปหกก้อนบวกสามก้อนหน่อยอีกตั้งหาก
โอ้ป้า เปียกคือ
ปกติหนึ่งก้อนอยู่ที่ราคาสามสิบแปดถึงสี่สิบบาท
อ่า
เออแต่วันนี้หกก้อนมันถึงก้อนละสิบสิบสองบาทบ่
จ้ะ
คุ้มที่สุด
ว้าย บัตรมันเป็นมันเป็นสิบสองหรือก็ลงหกเจ็ดบาทรู้ตัวสนะ
เฮ้ยบ่ละ
โอ้ยเว้ย
ก้อนบ่ถึงก้อนละสิบบาท
เอออ่ะเพราะฉะนั้นนะครับขอบคุณเพื่อเป็นการคืนกำไรเขากับอันนี้แจกให้กับพี่กับน้องเฮาสันเตอร์บัดนี้นี่
ครับ พี่น้องที่อยู่ด้านหน้าเวที
เอาแจกฟรี
พี่น้องคนลองใส่ลองเบิง
นะครับแจกฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับอาจสิบคูกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอา ครับ แจกฟรี
ผู้ใดผู้บอเนาะ
โอมจะเป่าคาถามหาอะไร
เออ
โอ้ยเศร้าแน่ เป่าหา